ถ้าคุณยังคิดว่าประกันชีวิตคือรายจ่ายที่สูญเปล่า คุณกำลังพลาดโอกาสสร้างเงินก้อนโตในอนาคต เปลี่ยนเบี้ยประกันชีวิตเป็นทรัพย์สินได้จริง ๆ หรือ ผมมีลูกค้าคนหนึ่งครับ เป็นมนุษย์เงินเดือนธรรมดาธรรมดาเลย เขามีเป้าหมายคืออยากลงทุน แต่ก็อยากมีประกันชีวิตเผื่อไว้ด้วย แต่เขาบอกผมว่าไม่อยากเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมเลยแนะนำแบบนี้ครับ แผนประกัน iWealthy ประกันควบคู่การลงทุน มันคือประกันชีวิตที่ให้คุณได้ทั้งความคุ้มครอง และผลตอบแทนจากการลงทุนในกองทุนรวม มันเหมาะมากๆครับกับคนที่อยากเริ่มต้นการวางแผนทางการเงินให้ครบจบในตัวเดียว เบี้ยประกันเริ่มต้นสบายๆครับ แค่หลักพัน เลือกกองทุนเองได้ ปรับแผนความคุ้มครองตามช่วงชีวิตได้ และที่เด็ดที่สุดก็คือได้โบนัสเพิ่มตั้งแต่ปีที่ 6 นี่ยังไม่รวมผลตอบแทนที่กองทุนยังสามารถทำได้อีกนะครับ อย่าปล่อยให้เบี้ยประกันกลายเป็นรายจ่ายที่สูญเปล่า ให้มันงอกเงยเป็นทรัพย์สินที่คุณควบคุมได้จะดีกว่า แค่ทักผมมาครับ ผมจะช่วยออกแบบให้คุณเอง คิดจะเริ่มคิดถึงเก่งเรื่องประกันครับ เพราะทุกแผนที่ดีเริ่มต้นจากคนที่เข้าใจคุณจริงๆ แล้วพบกันในแชทครับ